สวัสดีค่ะ แปมปรียพรทรัพย์แสนยากร MCOT.net ค่ะ ทุกวันนี้เราจะอ่านหนังสือไม่จำเป็นจะต้องวิ่งเข้าห้องสมุดตลอดเวลาแล้วค่ะ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นห้องสมุดส่วนตัวของเราได้ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ
การอ่านหนังสือถือเป็นการเพิ่มเติมความรู้ที่ดีวิธีหนึ่งเลยค่ะ แต่ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่ให้ทั้งความรู้และความบันเทิงไปพร้อมกันมากขึ้น จนบางทีการอ่านหนังสือเป็นเล่มๆก็ดูน่าเบื่อเกินไป และการเดินเข้าห้องสมุดหรือร้านหนังสือเพื่อเลือกอ่านสักเล่มก็กินเวลาซะงั้นค่ะ อุทยานการเรียนรู้ TK Park จึงได้ริเริ่มโครงการ TK Public Online Library เป็นห้องสมุดออนไลน์สาธารณะ โดยให้บริการสื่อดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์หลากหลายรูปแบบ การเริ่มต้นใช้งานก็เข้าไปสมัครสมาชิกที่ www.tkpark.or.th แล้วก็ดาวน์โหลดแอป ซึ่งมีทั้งบน iOS และ Android ค่ะ หรือจะเป็นบนคอมพิวเตอร์ทั้ง Windows และ Mac ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งได้ หลังจากนั้นก็ทำการล็อกอินด้วย Username และ Password ที่เราสมัครไว้ แค่นี้ก็สามารถค้นหาหนังสือที่อยากอ่านได้ตลอดเวลา แถมยังแชร์หน้าที่เราอ่านไปในโซเชียลมีเดียต่างๆได้ด้วย ในช่วงแรกนี้ปล่อยให้อ่านกันฟรีๆเลยค่ะ เบื้องต้นได้รับความร่วมมือจาก 5 สำนักพิมพ์ได้แก่อมรินทร์ เนชั่นบุ๊ก มติชน นานมี และ Brand for Kids ส่วนระบบห้องสมุดออนไลน์และแอปพลิเคชันก็พัฒนาร่วมกับ Ookbee ผู้ผลิตแอปตลาด e-book และ Audiobook รายใหญ่ของไทย การบริการแบ่งตามฐานข้อมูลเป็น 4 แอปพลิเคชันค่ะ คือ TK Online Library รวมหนังสือนิตยสารอิเล็กทรอนิกส์และหนังสือเสียงภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ชั้นนำ Overdrive รวมสื่อดิจิทัลภาษาอังกฤษ True eBook รวมสารคดีวรรณกรรมและคู่มือการเรียนรู้ และ Press Reader รวมหนังสือพิมพ์ นิตยสารจากทั่วทุกมุมโลก โดยสิทธิ์การยืมและคืนสื่อของแต่ละแอปก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ส่งท้ายวันนี้ใสๆด้วยน้องพลอยชมพูเจ้าของรางวัลปุ่มทองคำจาก Google ซึ่งเธอก็รักการอ่านหนังสือเหมือนกันค่ะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อี กไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสีย
สวัสดีค่ะพลอยชมพูก็อยากจะเชิญชวนวัยรุ่นทุกๆคนมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ ก็อินเทอร์เน็ตก็ทำให้เราได้สามารถเข้าถึงการอ่านง่ายขึ้นก็หนังสือมากกว่าค่ะ ก็มาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ